อันว่านางกาลีกล่าวแล้วว่าแน่แม่ว่าท่านย่อมเห็นซึ่งเหตุมีมารเท่านี้แต่ว่าอันว่าเศรษฐีเป็นผู้ปรารถนาเพื่ออันยังโคสกานี้ให้ตายเป็นจำเดิมแต่การแห่งโคสกาเป็นเด็กไม่ได้อาจแล้วเพื่ออันให้ตายอันว่าทรัพย์มากสิ้นไปแล้วเพราะอาศัยซึ่งโคสกานี้อย่างเดียวดังนี้อันว่าธิดาของเศรษฐีกล่าวแล้วว่าแน่แม่อันว่ากรรมอันหนักยิ่งหนออันเศรษฐีก็ทำแล้วดังนี้อันว่าธิดาของเศรษฐีนั้นเห็นแล้วซึ่งนายโคสกะนั้นผู้กระทำแล้วซึ่งการประทักษิณซึ่งพระนครเข้าไปอยู่สู่เรือนได้กระทำแล้วซึ่งการหัวเราะด้วยความคิดว่าว่าสมบัติมีมาเท่านี้นี้สำเร็จแล้วเพราะอาศัยซึ่งเราดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าบุตรของเศรษฐีเห็นแล้วซึ่งการอารักขานั้นถามแล้วว่าอันว่าท่านหัวเราะแล้วเพราะเหตุไรดังนี้อันว่าธิดาของเศรษฐีกล่าวแล้วว่าอันว่าดิฉันหัวเราะแล้วเพราะอาศัยซึ่งเหตุหนึ่งดังนี้อันว่าบุตรของเศรษฐี กล่าวแล้วว่าอันว่าท่านจงบอกซึ่งเหตุนั้นดังนี้ธิดาของเศรษฐีนั้นไม่บอกแล้วว่าเศรษฐีนั้นคุกคามแล้วว่าถ้าว่าท่านไม่บอกแล้วไซ อันว่าเราจะตัดซึ่งขั้นโดยส่วนสองดังนี้ข้าออกแล้วซึ่งดาบ อันว่าธิดาของเศรษฐีนั้นกล่าวแล้วว่าอันว่าดิฉันคิดแล้วว่าอันว่าสมบัติมีมันเท่านี้นี้อันท่านได้แล้วเพราะอาศัยซึ่งดิฉันดังนี้หัวเราะแล้วดังนี้ อันว่าเศรษฐีกล่าวแล้วว่าผีว่าอันว่าวัตถุอันมีอยู่ของตนอันบิดาของเรามอบให้แล้วแก่เราไซอันว่าท่านได้เป็นแล้วอย่างไรในทรัพย์นี้ดังนี้ ได้ยินว่าอันว่าเศรษฐีนั้นจะไม่รู้ซึ่งเรื่องอะไรอะไรสิ้นการมีมันเท่านี้เพราะเหตุนั้นว่าเศรษฐีนั้นไม่เชื่อแล้วซึ่งคำของธิดาของเศรษฐีนั้นครั้งนั้นว่าธิดาของเศรษฐีนั้นบอกแล้วซึ่งเรื่องทั้งปวงแก่เศรษฐีนั้นว่าอันว่าบิดาของท่านให้แล้วซึ่งหนังสือเป็นเหตุตายส่งไปแล้วอันว่าท่านเป็นผู้อันดิฉันกระทำแล้วซึ่งกรรมนี้ด้วยรักษาแล้วย่อมเป็นดังนี้อันว่าเศรษฐีกล่าวแล้วว่าอันว่าท่านกล่าวแล้วซึ่งคำอันไม่มีแล้วดังนี้ไม่เชื่ออยู่คิดแล้วว่าอันว่าเราจะถามซึ่งแม่ผู้ชื่อว่ากาลีดังนี้กล่าวแล้วว่าข้าแต่แม่ได้ยินว่าอันว่าอย่างนั้นหรือดังนี้อันว่านางกาลีกล่าวแล้วว่าแน่พ่ออันว่าเศรษฐีเป็นผู้ปรารถนาเพื่ออันยังท่านให้ตาย เป็นจำเดิมแต่การแห่งท่านเป็นเด็กไม่ได้อาจแล้วเพื่ออันยังท่านให้ตายอันว่าทรัพย์มากสิ้นไปแล้วเพราะอาศัยซึ่งท่านอันว่าท่านเป็นผู้พ้นแล้วจากความตายในฐานะทั้งหลายเจ็ดย่อมเป็น ในการนี้อันว่าท่านมาแล้วจากบ้านสวยเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งตำแหน่งแห่งเศรษฐีกับด้วยร้อยแห่งวัตถุทั้งปวงย่อมเป็นดังนี้อันว่าเศรษฐีนั้นฟังแล้วซึ่งคำนั้นคิดแล้วว่าอันว่ากรรมของเราหนักหนอก็อันว่าอันเป็นอยู่ด้วยความประมาทไม่ควรแล้วแก่เราผู้พ้นแล้วจากความตายมีอย่างนี้เป็นรูปแลอันว่าเราเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วจักเป็นดังนี้สละแล้วซึ่งพันแห่งทรัพย์เริ่มตั้งแล้วซึ่งทานเพื่อชนทั้งหลายมีชนผู้ไปสู่ทางกายและชนผู้กำพร้าเป็นต้นทุกวันอันว่ากุดุมพีชื่อว่ามิตะเป็นผู้ขวนขวายแล้วในทานของเศรษฐีนั้นได้เป็นแล้วอันว่าความเกิดขึ้นแห่งเศรษฐีชื่อว่าโคสกะนี้